หลังตื่นนอนห้ามทำสามสิ่งนี้ทันที อันตรายกว่าที่คิด ตื่นมาแล้วลุกขึ้นทันที รีบเข้าห้องน้ำหรือยืดเส้นยืดสายแรงๆใช่ไหมครับ หยุดเลยครับ สิ่งเหล่านี้อันตรายต่อร่างกายโดยเฉพาะคนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป วันนี้ผมจะมาบอก สาม สิ่งที่ห้ามทำทันทีหลังตื่นนอน และวิธีที่ถูกต้องครับ หนึ่ง ห้ามลุกขึ้นยืนทันที เมื่อนอนหลับความดันโลหิตจะต่ำหัวใจเต้นช้า ถ้าลุกขึ้นทันทีเลือดจะไปเลี้ยงสมองไม่ทัน ทำให้หน้ามืดเป็นลมล้มได้ โดยเฉพาะคนที่มีความดันต่ำหรือกินยาความดัน วิธีที่ถูกต้องคือนอนนิ่งๆ สามสิบ วินาที ค่อยๆลุกนั่งรอ สามสิบ วินาทีแล้วค่อยยืน สอง ห้ามออกกำลังกายหนักทันที บางคนตื่นมาวิ่งเลยยกน้ำหนักเลยอันตรายมากครับ ร่างกายยังไม่พร้อมกล้ามเนื้อยังแข็งข้อต่อยังฝืด เสี่ยงบาดเจ็บและหัวใจอาจทำงานหนักเกินไป ควรอบอุ่นร่างกายเบาๆ สิบ นาที ดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อน สาม ห้ามกินกาแฟขณะท้องว่างกาแฟตอนท้องว่างกระตุ้นกรดในกระเพาะ ทำให้แสบท้อง ปวดท้อง และยังทำให้คอร์ติซอลพุ่งสูง เครียดทั้งวันครับ ควรดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อน รอ สามสิบ วินาที หรือกินอะไรง่ายๆก่อนดื่มกาแฟ สิ่งที่ควรทำหลังตื่น นอนนิ่งๆ หายใจลึกๆ ห้าถึงสิบ ครั้ง ยืดเส้นเบาๆบนเตียง ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว เข้าห้องน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน กินอาหารเช้าภายในหนึ่งชั่วโมง การตื่นนอนอย่างถูกวิธีช่วยให้ร่างกายพร้อมทั้งวัน ลองปรับพฤติกรรมดูนะครับ จะรู้สึกสดชื่นขึ้นแน่นอน ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ